สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Suwimon Peungern ครูอีฟ ครูผู้ช่วยโรงเรียนอนุบาลโซ่พิสัย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬค่ะ ประวัติทางด้านการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาพละศึกษาและวิทยาศาสตร์การกีฬา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครค่ะ ประวัติทางด้านการทำงาน ได้รับการแต่งตั้งบรรจุเป็นข้าราชการครูเมื่อวันที่ 4 เดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช 2562 ค่ะ ปัจจุบันเป็นครูประจำชั้น ชั้นประถมศึกษาปีที่2/3 สอนในรายวิชา ภาษาไทย คณิตศาสตร์ ศิลปะ การงานอาชีพ หน้าที่พลเมือง และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนค่ะ ภาระหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย 1. เป็นครูเวรสวัสดิการประจำวันพฤหัสบดี 2. เป็นเจ้าหน้าที่พัสดุ 3. งานกิจกรรมอื่นๆ ตามคำสั่งของโรงเรียนค่ะ ด้านการปฏิบัติงาน นำผลการวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลาง ปีพุทธศักราช 2551 คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร มาเป็นหลักในการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ จัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยใช้เพลง เกม ใบงาน และกิจกรรมต่างๆ เพื่อส่งเสริมกิจกรรมการเรียนรู้ และพัฒนาทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียน พร้อมทั้งเข้ารับการอบรมเพื่อการพัฒนาตนเอง ศึกษาค้นคว้า พัฒนาอย่างสม่ำเสมอ มีความรู้ความเข้าใจในภาระงานของสถานศึกษา และให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนมีความสามารถ และทำความเข้าใจในบทเรียนได้อย่างรวดเร็วค่ะ ด้านการปฏิบัติตน เป็นแบบอย่างในการแต่งกายที่เรียบร้อย และส่งเสริมการไหว้ให้ถูกต้อง สวยงาม สามารถประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อผู้เรียน เข้าแถวเคารพธงชาติเป็นประจำ และเข้าร่วมราชพิธีในวันสำคัญต่างๆ ร่วมทำบุญกับคณะครูและนักเรียนโรงเรียนอนุบาลโซ่พิสัย เนื่องในวันสำคัญทางศาสนา สอนนักเรียนอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยใช้กิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อฝึกให้นักเรียนทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม และส่งเสริมให้นักเรียนรักในการเรียนรู้ ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามรอยของพ่อหลวง ดิฉันจะยังคงมุ่งมั่น ทุ่มเท และพร้อมที่จะเสียสละในการปฏิบัติหน้าที่ต่อไปค่ะ